ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ภูเขาไฟในคองโกปะทุ ประชาชนนับพันอพยพหนีตายข้ามประเทศ ประชาชนราว สามพัน คนในเมืองโกมา สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก พากันอพยพเข้าสู่ประเทศรวันดาที่ติดชายแดนด้านตะวันออก หลังภูเขาไฟเนียรากอนโกปะทุขึ้นเมื่อวานนี้ ส่งผลให้ธารลาวาไหลเข้าสู่เขตพื้นที่อาศัย รวมถึงบริเวณท่าอากาศยานเมืองโกมา สำนักข่าวของรวันดารายงานว่ารัฐบาลรวันดาจะจัดสรรพื้นที่ตามโรงเรียนและโบสถ์ต่างๆ เพื่อรองรับผู้อพยพกลุ่มนี้ นายแพทริก มูยายา โฆษกรัฐบาลคองโกระบุว่ารัฐบาลคองโกได้ประกาศอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เมืองโกมาแล้ว ในขณะที่นายเฟลิกซ์ ซีเซเกดี ประธานาธิบดีคองโกกำลังเดินทางกลับจากยุโรปเพื่อมาดูแลการบรรเทาผลกระทบ ตลอดจนติดตามสถานการณ์ด้านความปลอดภัยและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในคองโกระบุว่าการปะทุของภูเขาไฟเนียรากอนโกเมื่อวานนี้มีลักษณะคล้ายกับการปะทุครั้งก่อนในปี สองห้าสี่ห้า โดยคาดว่าพื้นที่ใกล้เคียงจะไม่ได้รับอันตรายจากเหตุภูเขาไฟปะทุครั้งนี้ เนื่องจากธารลาวาไม่มีแนวโน้มว่าจะไหลเข้าสู่พื้นที่โดยรอบ ล่าสุดภูเขาไฟเนียรากองโกได้สงบลงแล้ว ทว่าความรุนแรงจากการปะทุของภูเขาไฟในครั้งนี้ทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายร้อยหลัง และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า ศพ ทว่าเจ้าหน้าที่คาดว่ายอดผู้เสียชีวิตจะสูงกว่านี้สำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตจากภูเขาไฟเนียรากองโกปะทุเก้ารายนั้นเสียชีวิตเนื่องจากประสบอุบัติเหตุขณะหลบหนี ซึ่งผู้เสียชีวิตสี่ศพเสียชีวิตขณะหลบหนีออกจากเรือนจำแห่งหนึ่ง ส่วนอีกสองรายถูกไฟคลอกเสียชีวิต ในขณะที่ยังมีเด็กๆกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนยังสูญหาย และเด็กอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนพลัดพรากจากพ่อแม่ ตามรายงานระบุว่าลาวาจากภูเขาไฟเนียรากองโกได้ไหลมาหยุดใกล้กับตำบลบูฮินี ชานเมืองโกมา หลังจากได้เผาไหม้บ้านเรือนหลายร้อยหลัง และแม้แต่อาคารขนาดใหญ่ตามรายทางที่ลาวาไหลผ่าน โดยชาวบ้านในเมืองโกมาได้เริ่มอพยพหนีภัยภูเขาไฟที่เริ่มปะทุก่อนที่รัฐบาลจะประกาศคำสั่งให้ประชาชนอพยพเสียอีก โดยเจ้าหน้าที่ทางการรวันดาซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านเผยว่ามีชาวคองโกกว่า สามพัน คนอพยพหนีภัยภูเขาไฟเข้ามาในรวันดา ทั้งนี้ภูเขาไฟเนียรากองโกอยู่ห่างจากเมืองโกมาราว สิบ กิโลเมตร เคยเกิดการปะทุครั้งล่าสุดก่อนหน้านี้ในปี สองห้าสี่ห้า ฆ่าชีวิตผู้เคราะห์ร้าย สองร้อยห้าสิบ ศพ และบ้านเรือนเสียหายจำนวนมาก จนประชาชนราว หนึ่งแสนสองหมื่น คนต้องกลายเป็นคนไร้ที่อยู่ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด